เจ้าคุณพระสินีนาฏพีราชกัลยาณี เมื่อครั้งถวายผ้าไตร และเครื่องสังฆทานพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ วัดกระดึงทอง และเยี่ยมชม และรับฟังการสรุปผลการดำเนินงาน หมู่บ้านท่องเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2563 เจ้าคุณพระสินีนาฏพีราชกัลยาณี เดินทางไปบำเพ็ญกุศล ถวายผ้าไตร และเครื่องสังฆทานพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ วัดกระดึงทอง อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ และเดินทางไปเยี่ยมชม และรับฟังการสรุปผลการดำเนินงาน หมู่บ้านท่องเที่ยว ของจังหวัดบุรีรัมย์ ณ หมู่บ้านท่องเที่ยว บ้านสนวนนอก อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ โดยเจ้าคุณพระสินีนาฏพีราชกัลยาณี ได้พูดคุยกับประชาชนที่มารอต้อนรับอย่างเป็นกันเอง โอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาฏพีราชกัลยาณี ทัดดอกสุพรรณิกา หรือดอกฝ้ายคำ ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนครนายก บุรีรัมย์ สระบุรี สุพรรณบุรี อุทัยธานี มีดอกสีเหลืองทองอร่าม รูปหัวใจ หรือทรงกลม ใบจักเป็นแฉกเหลี่ยมลึก 3-5 แฉก ก้านใบยาวสีแดงหง่อมน้ำตาล ออกดอกเป็นช่อที่ปลายกิ่ง สีเหลืองออกดอกช่วงเดือนธันวาถึงมีนาคม